สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ตฤณ เศรษฐโชคยุติชีวิตคู่ไม่ขออยู่3 คน ตฤณ เศรษฐโชคมีชื่อจริงว่าโชคชัยตันประเสริฐชื่อเล่นโชคเป็นนักแสดงชาวไทยเป็นบุตรชายคนเดียวของครอบครัวเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการถ่ายแบบนิตยสารโดยเจ้าตัวเคยเผยว่าเราเริ่มต้นอาชีพนายแบบตั้งแต่ชั้นม.5 จากนั้นก้าวสู่วงการจากการแสดงภาพยนตร์เรื่องเธอกับเขาและรักของเราที่ได้ร่วมแสดงกับอรพันธ์พานทองและอรุณภาวิไลหลังจากนั้นได้เล่นหนังฟอร์มใหญ่ของฉลองภักดีวิจิตรเรื่องเพชรเสี้ยนทองซึ่งแสดงนำร่วมกับพิมพ์วัฒนพานิชชัดชัยเปล่งพานิชสรพงษ์ชาตรีอลิสคริสตันและสุรศักดิ์วงศ์ไทยย้อนกลับไปแทบไม่เปิดตัวที่ไหนจนน้อยคนจะรู้เป็นคู่ชีวิตอดีตพระเอกผู้จัดละครดังทิพย์การพิชชาเปิดใจยุติชีวิตคู่ 14 ปีอดีตพระเอกตฤณ เศรษฐโชคที่เจ้าตัวแจ้งเกิดจากละครดังวัยอลวนและเป็นดารารุ่นใหญ่อยู่ในวงการมานานหลังพบรักกันในกองถ่ายโดยที่เผยว่าตอนเป็นสามีภรรยากันไม่คิดว่าจะต้องประกาศตัวอะไรไม่มีใครรู้เลยจนมาลงนิตยสารฮักเปิดเผยเรื่องราวชีวิตคู่มีรูปถ่ายคู่กันพอจะมีคนรู้บ้างตอนนั้นยังไม่มีปัญหาอะไรกัน14 ปีใช้ชีวิตร่วมกันทำงานด้วยกันทำละครเป็นผู้จัดละครด้วยกันจนสุดท้ายชีวิตคู่จบลงเมื่อ3 ปีที่แล้วตัวเองก็เอาบุตรมาเลี้ยงเองตอนนี้อยู่กับบุตรและคุณแม่ส่วนคุณตินเขาก็น่าจะมีครอบครัวใหม่ของเขาถามว่ามีปัญหามือที่3ไหมอดีตภรรยาตฤณ เศรษฐโชคเผยว่าน้องเขาคงรักจริงๆไม่อย่างนั้นคงไม่ส่งกางเกงในมาให้พี่ไม่รู้เขาดูละครมากไปหรือเปล่าถามว่าเสียใจไหมทิพย์บอกว่าตรรกะมุมมองเราถ้าคนเรารักกันเราจะอยู่คู่กันแต่ถ้าวันหนึ่งถ้าอีกคนมีคนใหม่แสดงว่าเขาไม่ได้รักเราถ้าเขาต้องการอยู่กับคนใหม่เราก็ออกมาดีกว่าความรักเป็นเรื่องของคน2 คนไม่ใช่3 คนมองว่าทุกคนมีเรื่องเสียใจอยู่แล้วเห็นบางคนอกหักตัวเองอยากให้มองว่าคนที่รักเรามากที่สุดคือตัวเราเองและพ่อแม่เราต้องอยู่เพื่อครอบครัวตัวเราเองและคนที่เรารักคนที่ไม่ได้รักเราเราปล่อยเขาไปไม่ต้องเสียใจแค่คิดตั้งสติเริ่มต้นชีวิตใหม่ตอนนี้เขาก็ทำหน้าที่พ่อมารับบุตรตอนตรุษจีนนะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ